สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะครับ ไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบจะมีอย่างนี้นะครับ หอมแดงครับผมนี่หั่นประมาณนี้นะครับ หอมแดง ตามด้วยพริก จะตำเอาหรือว่าจะใช้เครื่องบดอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ เครื่องบด ง่ายสะดวก นี่ก็มีมะม่วงมีกุ้ง ตัวชูโรงครับ อร่อยเต็มปากเต็มคำ ประมาณนี้ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เชฟก็ได้ทำการเคี่ยวน้ำตาลกันแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เชฟกำลัง จะเคี่ยวน้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับ
ดูสีสันนะครับ เข้มข้นน่ารับประทาน ตอนนี้เริ่มละลายแล้วนะครับ นี่
ต้องเคี่ยวต้องเคี่ยวตลอดมันมันจะไหม้
ต้องเคี่ยวให้มันหนืดๆนะครับ เวลาจิ้มลงไปจะติดเนื้อมะม่วงขึ้นมาอร่อยแน่นอนครับผม เชฟ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลานะครับ นี่น้ำปลา หอยทองนะครับ
หยดทอง
อ๋อหยดทองนะครับไม่ใช่หอยทอง เอาเชฟก็ได้จะทำการใส่น้ำปลาลงไปนะครับ เพิ่มน้ำปลาลงไป ครับเอาอะไรอีกครับเชฟ
กุ้งกุ้ง
กุ้ง กุ้งนะครับขั้นตอนต่อไปกุ้งจะเอาใส่กุ้งลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โห เชฟคนให้เข้ากันนะครับ กับน้ำตาล และรอกุ้งสุกนะครับ อะไรครับเชฟ
นะรอกัน
รอ ตอนนี้ก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับ แก๊สก่อนนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ รอกุ้งสุกแล้วก็รอน้ำตาลมันเหนียวข้นขึ้นมานะครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็เหนียวได้ที่แล้วนะครับ เชฟจะทำการใส่หอมแดงลงไปนะครับ หอมแดงลงไปแล้ว ตามด้วยพริกครับผม ใส่พริกลงไป ตามด้วยอะไรครับเชฟ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ
คนให้เข้ากัน
ก็คนให้เข้ากันนะครับ สีสันน่ากินมาก นี่ ครับ เคี่ยวไว้สักนิดนึงครับ ให้เหนียวอีกนิดหน่อยก็ รับประทานได้ครับผม เสียงเคี้ยวนะครับกรุบกรุบ เอากุ้งนี่กุ้งนี่ กุ้งใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย ช้าๆดิ ช้าๆดิ
อยู่โซนไหน